บังคับถ่ายคลิป
เอ้า
บังคับถ่ายคลิป
จะมากินก๋วยเตี๋ยวตี
บ่กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้วแล้วมาบอดึกๆมาบอ
จ้ะ มาค่ะมาดึก
พอดีแหละ ไอ้นี่ก็เปื่อยพอดีลูกชิ้นเพราะว่ายางพารามันน่าจะเปื่อยเปื่อยบอเวอร์
ยังค่ะยัง
ยังไม่เปื่อยเหรอประมาณเที่ยงคืนมัน
ๆ
อ๋อ
เปื่อยดิ
จะมาลูกชิ้นยางพาราอะไร ลูกชิ้นแป้ง
<laughs>
อืม
บ่ให้เบอร์บ่หยังว่าหัน
แป้ง
แป้งอะไร
บ่บ่หันนี่เบอร์ว่าหยัง
ถ้ามันถูกนะมันยิ่ง
กระดูกทำน้ำซุป
เออกระดูกหยัง
ยังไม่เปื่อยกระดูกหมาก
ระดูก
ไม่ใช่กระดูกหมูเหรออุ้ยเราไม่ใช้หมูอ่ะ
ฉันก็งงนะ ฉันก็งงนะ
เออ
ฉันอุตส่าห์ตัดหน้ามันออกแล้ว ให้มันสั้นแล้วมันก็ยังมองว่าเป็นกระดูกหมาอยู่อ่ะ
เอา
ทำไงอ่ะ
ก็เนี่ยถ้าใครมาไม่ทันก็รออีกนานครับกว่าเขาจะขี่รถตามให้ได้
ใช่ เพราะว่านัดตอนนั้นตอนโควิดนั้นถ้าขายหมูหมูหยกไปละหมูหยก
ค่ะ
หมูหยกเนาะหมูหยก หมูหยกกับลูกชิ้นอะไรนะลูกชิ้นเนื้อหมา
พรุ่งนี้ไม่ได้มานะครับนี่
เพราะอะไร
เป็นหยัง
ไม่ไม่มีคนขี่รถตามหมาให้ครับ
อาถามหน่อยอ่ะที่นี่มีมีมีอ่าน้ำตกไหม
มี
น้ำตกเจ้าตาดตนหรือเอราวัณ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
โอ้โหเขาบอกกันแบบนี้ตัวนี้
ง่ายพูด
เออ
เดี๋ยวกูถามแล้วดิ
เอ้ย
ถ้วยจักบาทปูอางมาสิถ้วยจักบาทเอื้อย
น่ะ
อ่า
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทบาทคือแพงแท้เคยวางสิคือแพงแท้
เออเออ
กินเนี่ยห้าสิบ
เออ
ถ้าอยากกินสี่สิบไปกินที่บ้านแพงอยู่ร้าน
ถ้า
ถูกไหม
ถ้ากินถ้วยถ้วยสองร้อยบาง
ดูสิโอ้ย
กินอยู่นี่ห้าสิบถ้าอยากกินสี่สิบให้ไปกินอยู่ร้านบ้านแพง
ไม่คำว่าน้ำตกนี่บางทีเขาใช้เลือดหมูแล้วคุณใช้เลือดอะไร
เลือดหมาโอ๊ยลืมว่ามีกล้อง
บางครั้งก็ใช้เรียกลูกค้าค่ะ
แต่โตมีหลายโตกเอาสาริกาเอานางรองเอาตาโตนเออ
อย่าบอกว่าหน้าอย่างนี้จะน้ำตกเกียรติสาวน้อยนะไม่เอานะเหี่ยวก็เหี่ยว
วายแรง
ชุดจะได้นะเมื่อคืนน่ะน้ำตกเกียรติสาวน้อยชุดได้อยู่
โอ้แล้วได้ซุมื้อ
แต่ คนใส่มันไม่ใช่น้ำตกไอ้น้ำตกไอ้นั่นน้ำตกไอ้
บ้านพระกุศลาบอ
น้ำตกตาดโต้อะไรนะ
เออ
ไม่ใช่ตาดโตนะ
ตาดโต้
โต้ตาดโต้อยู่กันนวลนะ
เทาโต้
เออน้ำตกเท่าโต้
ปาดลืมลืมเบิ่งกระเจ้าได้เนกไทย
ได้ในไทยมาให้ลูกมื้อนี้กับสุดหลายๆสุด
เต้
หอบมือกวนเขาปลูกผาเจ็ดสีจะคกซ้ำสา
ผมศึกษาใครสัวองค์ตะเคียนเลย
แม่มสิใส่เสื้อก็สูทใดเนาะเนกไทนี่เนาะ
ใส่ชุดใบหน้ามันดี
เออใส่เนกไทก็สูทว่ายน้ำ
เออ
โอ้สูทสีเขียวน่ะบ่นั่นดิสีเขียวก็
ซุปฟ้าล่างกูเลยสุดไฟบัน
ปีนาเศร้าเป็นตลก
ไปประกาศเด้อฟาวกินเด้อบอกบอกลงกลุ่มในหมอลำฟาวกิน
จ้า
ถ้าไกลเที่ยงคืนมาสิหอนพร้อมกัน
แต่ว่า
โอ้ยมันบ่กินหรอก
รับประกัน
เดือนเดือนถ้าเดือนเต็มเนี่ยกลายร่างเลย
เออเออ
เออ
ฟาวเด้อผู้ใด
โอ้
วันนี้พรุ่งนี้รีบกิน
เออ
อีกคืนเดียวเต็มดวง
กายล่างเลย
กลายร่างเลย
หอนสั่ง
บ่เป็นตาย้านเนาะ
จากที่ขึ้นไปล่ำมันหันหน้าใช่กันแบบใช่ไหม
เยอะ
รับประกันคุณภาพเพราะเพราะว่าร้านนี้บ่บ่บ่ขายเอง
อ๋อ
มิแต่จ้างเขาตำให้
มี
จ้างวัยรุ่นตำให้เพราะปวด
เออ
เออ
ขาดร้าน
ฆ่าเองได้ทีเจอแล้วสัตว์คุ้มครองเลยน่ะ
ขวดห้าขวดอันที่ว่าเป็นห้าล้านก็กินได้
<chuckles> อา
เออ
โอ้
ห้าล้าน
วันวันนี้ผิดหวังมากเลยมามามากับ อีเบอร์
เออ
เป็นหยังคะบัด
จะได้อยู่แต่มันไม่ใช่หมาไง
เป็นไร
แมว
<laughs>
มันก็เลยน้อยสิ
ไปกันใหญ่อีก โอ้
เพราะว่าไม่ได้ขายตามสั่งถ้าถ้าขายตามสั่งก็เอาแมวด้วย
อา
เนอ
<chuckles>
ผัดกะเพราแมว
เคยเห็นไหมตามสั่งอ่ะที่ส่วนมากเขาเขาจะลดต้นทุนใช่ไหม
อา
พวกอ่าหมูกับไก่บดใส่กันอ่ะ
เออเออ
นั่นแหละ
แต่ก่อนแก้ไขไอ้ที่มีชื่อเสียงทำให้ร้านเรามีเนี่ยต้มยำกับแก้
<chuckles> โอ๊ย เมนูอิหยังวะมันก็บ่เป็นตาอยากจักอย่างเนาะ
แต่ถ้าฉันขายตามสั่งฉันจะไม่เอาหมูกับไก่ผสมกัน
เออ
แมวกับไก่
แมวกับไก่บอก
ใช่
ไม่ใช่อาหารปัง
เอี๊ยะ
มันไม่ใช่เออค่อยแข็ง
อุ๊ย
แล้ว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 แฟนคลับ
เอี๊ยะ <chuckles> เอี๊ยะ
ไม่แฟนคลับเอฟโซซีถามแล้วหมูหยกไม่เจ้าไม่ทำระบบหมูหยกอ่ะ
หมูหยกหมูหยกถ้ามีคนสั่งก็ทำ
ไม่
อ๋อ
เพราะ
ไม่มันต้องหมูหยกต้องหน้าฝน
เออใช่ใช่ใช่
หมูหยกนี่คือคลินิกไม่ค่อยว่างแล้วถ้ามากินหมูหยกที่นี่
แม่น มันมีหมูอยู่โรงพยาบาลบ่ได้ตัดค่าเมื่อวาน
<laughs> เอี๊ยะ
ปีนั้นปีนั้นมันหยกจริงแหละ ฝนตกมาพายุเข้าใช่ไหม
เอี๊ยะ
เออ
ฉันทำแล้วมันมีแดดเนาะฉันก็ทำหมูหยกทีนี้พายุเข้า
เออ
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 พอเอ้ยข่อยเอาหมูไปตากใช้สังกะสี
อา
ดังไฟข้างล่าง
นี่นี่ก๋วยเตี๋ยวร้านเรามีแลคโตบาซิลัสจีรัสด้วยนะ มีแลคโตบาซิลัสด้วย
เออ
เออจุลินทรีย์
กินแล้วขี้อะเหรอ?
อ๋อ
ไม่กระเทียมเจียวเราขึ้นลาด้วยไง
<laughs>
ขึ้นลา
บางวันมามามาเป็นๆเลยไอ้ตัวอะไรนะเมื่อกี้
เออ
มึงว่าอยู่ไหนปะ
ครับครับ
อ่าบอบอเซรัส
โมลาบิ
<laughs>
บาซิลัส โมลาบิ
บางวันมาเป็นเป็นเป็นเลย
ซิลัส เออ
พอกันแมงวันไปขี่กลางแจ้ง
<chuckles> โอ้ เหี้ย
ไปแล้วคุณว่า
เขาว่าแกงแกงเองได้ป่ะเนี่ยฮามันเนาะอยู่กับลวง
เอี๊ยะ เจ้าของร้านเว้าเอง
จะไม่ใช้หมาพันธุ์นะใช้แต่หมาบ้าน
<chuckles>
เนื้อความเหนียวของเนื้อไม่ได้
นะ
เออมันจุยซี่มันจุยซี่
พวกหมานั่นอย่ามาใกล้ฉันเด้อหมาหมาอะไรตัวเล็กๆขนฟูๆเนี่ย
คนคนเยอะๆ
เออ
เนื้อมันน้อย
พุดเดิ้ลพุดเดิ้ล
มันน้อย
โอ
ไม่เอา
้
ไม่อย่าง
ที่คันหลบ
ไม่เอา
พูดพับพับอยู่ไม่อย่าง
คน
เอา
พูดพับพับอยู่
ๆ ๆ ๆ ผู้ใดเล่น
ทางที่ดีอยากให้ อยากได้หมาบ้าน
ซุ้มขนเรียบ
หมาบ้าน อืม
ขาย ขายแต่ก๋วยเตี๋ยวบ่ บ่ได้ขายข้าว
ขายแต่ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ขายข้าว
เต้เบิ่งไฟนะลูกเต้
ล่อใส่ขาดเด้อเด้อ
เออ
พี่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 
มาใครมืออื่นกับอะไรมาแหละจ้า
เป็นหยังล่ะ
ผมมีหมา
เขาว่า ช่วงกันชี้รถตามหมาไปหาเหรียญบังไฟอยู่
อ้าว
มาในสตอกว่ามี
ไปนำตลอดบ่บัดนี้ ยายเดะยายอยู่กับไผ
มื้อไหนว่าว่าไอ้ยายให้หลานเบิ่งให้
อืม
หลานมันมาจากกรุงเทพแล้วมันก็เลยอืมพอดีเอาก็เบิ่ง นั่งอยู่ทางใดเนี่ย
นั่งอยู่ในพู้นแหล้ว ใน ใน ในกลาง
พูดน่ะ
ติดแม่ยายโดม
หลังที่ใดกันห้าว่าจะอัน
ติดยายโดม
อ๋อว่าจะอันกันห้าสั่งก็สิถือไปส่ง
คันกินน้ำใสเขาก็เฮ็ดน้ำใสตึงหลีให้เลยได้ค่ะใส่ให้เตอให้พอ
อ๋อ โอ
ฟอก
ญาติญาติ้มาใส่
ฟอกเล่นบ่
โอ้โฮ
ญาติมาใส่
อุ้ยไฮเตอร์มันถ้าใส่ตรงนี้มันก็ยังขุ่นอยู่นะ
มันเมนู ร้าน
มันต้องเอาแบบ
ก๋วยเตี๋ยวนี่น่ากลัวมากเลยแต่ละเมนูเนี่ย
ถ้วยนั้นอ่ะต้องเอาสารส้มมาแกว่ง
แหม
สารส้มแขวงก่อน
ให้มันตกตะกอน
บ่อยาก บ่อยากเว้าเลยว่ะ
ตะกอนก็ไม่ทิ้งนะคะ
เออ อะไร
ของหมอน้ำซุป
โอ
สารส้ม้มาจากไหนรู้ไหม
เออ
มาจากไหน
ตะกร้าอาบน้ำฉันอ่ะ
ค่ะ
มาจากตะกร้าอาบน้ำ
โอ้ โอ๊ย ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้น่ากลัวมากเลย โอ้
จับว่าถึงตันสม
ฮะ
จะถือก้อนสบู่บ้าง
อา
มาแกงแต่แห่งฟ้องเหรอ
เออกินแล้วแล้วกินอิ่มแล้วลูกค้าอย่าบอกพี่ทำ
เฮ้
สูตรใหม่เป็นสูตรของทางร้านสูตร
เออ
โอ้ย
ใหม่
สรรหาแนวมาเว้าอีหลีว่ะ
ใครยังที่ยังไม่ลองรีบมาลองครับใครยังไม่ลองรีบมาลองในร้านนี้เปิดพิสดาร
อืม
แต่ฉันมีดี
มาตรฐานมาก
ถ้าใครมีโรคประจำตัวอย่ามานะคะ
ค่ะ มีอะไรคะ <laughs> จะตายได้ติ
ไม่กินมันจะมีโรคแทรกซ้อน
โชคดีของคอยเด้
อืมค่ะ
แม่
ค่ะ
ไปไปไปเดินอันนี้มาโรบินสันนี่ข้างหน้านี่
อา ค่ะ
กลับแล้วมันแล้วนางไม่ได้บอกนะว่าจะมาขายวันนี้
จ้ะ
นางเพิ่งไปคุยมาเมื่อวาน
ค่ะ
โชคดีของคอยโชคดีคักๆกินข้าวอยู่โรบินสันจนว่าอิ่ม
เออ
มาว่าดูโอ๊ยกูดีใจแล้วกูไม่ได้กินแล้วกูไม่ได้กินกูไม่ได้กิน
<laughs>
ก็เลยพากันเลี้ยงทีมงานขนให้ทีมงานขนขี้แตกต่อ
อ๋อ <laughs>
ทีมงานขนไปเห็นสักคน
เลี้ยงแล้วใช่ไหม
เสียไปไถ่เบิร์ดบุ๊
เลี้ยงแล้ว
จุดบกพร่องฉันเยอะแต่ฉันมีดีอยู่ที่ผัก
ค่ะ
เออ
ผักฉันสดนะ
อา
ส่วนเลยเมื่อกี้วางเฮียวว่าสัน
ไปดูรากมันเลยจะไม่ล้างหอดดิน
เออ อ๋อ อ๋อ
ไม่รู้ว่าดึงมัน
ผัก
เออ
ดึงดึง
สลัด
เออ
โอ
ดึง
ไม่รู้ว่าดึงมาจาก
กลัวกลัวไม่สดไม่กรอบ
้ เลิศแรง
ให้
เอ๊
เออ
ดูให้รู้ว่าเพิ่งดึงมาจาก
ย
ให้ตัวมาใส่ปุ๋ยฉิงว่าพอ
แปลง
<laughs> เลิศแรงเนาะ เลิศแรง
บางก้านยังมีแกบติดอยู่เลย
<laughs> เออ ดึก ๆ สิออกมากิน เพราะว่าดึก ๆ ก็กินข้าวอยู่แล้วเนาะ
เนี่ย
ร้อนร้อนพอดี
มากินเลยค่ะ
แม่งสรรหาอยู่ดอก
ทักมาก็ได้เดี๋ยวเอาไปส่ง
เลือกเอาเลยน้ำฝนน้ำใสไปให้แล้ว
แล้วน้ำใสจะเสี่ยงเถอะเพราะว่าสารส้ม
<laughs>
น้ำใสเนี่ยมันจะสะอาดมาจากข้างในเลยถ้าเรากินลงไป
อา
ไม่ถึงสามนาที
เป็นหยัง
ตูดกระโพกเลย
<laughs> ปากมึงเนาะ <laughs> อ๋อ
เอามุกจะถือกินกว่าวินเหรอมาให้เติมนี่ฮะ
น้ำปิ รอบดึกสิกินข้าวอีกพู้นล่ะ เดี๋ยวสิย่างออกมา
อาจจะบ่เหลือด้วยค่ะรอบเดือก
โอ๊ย ให้ขายเบิดแหน่
บอแม่ค้านี่สิบ่เหลือค่ะ
ติ สิไปไสสิแล่นไม้
ขึ้นศาลค่ะเขาฟ้อง
โอ๊ย ปอบเอ้ยเนาะ ไปแล้วค่ะ ไปเตรียมตัวแต่งหน้าแต่งตาก่อน เดี๋ยวมายามใหม่จั่งซี้
ถ้าเดี๋ยวยางไปไปออกมาแล้วเดี๋ยวนี้บ่พอยี่สิบนาที
เราแต่งไว้